สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ที่เข้ามาในเพจของแม่เมย์นะคะ วันนี้แม่เมย์จะพาทุกคนไปสอนกัน จะสอนทุกคนตัดรูปสินค้าที่เราจะเอาไปตกแต่งเพื่อเอาไปโพสต์ขายนะคะ ก่อนอื่นเลยหรือว่าเราจะตัดรูปเราเองก็ได้นะคะ เดี๋ยวแม่เมย์จะพาทุกคนไปทำนะคะ ง่ายมากกับการตัดรูปอะค่ะ ไปค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะเข้าที่ Google นะคะ เข้าที่ Google นะคะ แล้วเราก็จะพิมพ์คำว่า remove นะคะ พิมพ์คำว่า remove ไปที่ Google นะ แล้วก็พิมพ์คำว่า remove remove นะคะ นี่แหละค่ะ ทุกคนมาที่ Google แล้วก็ตรงช่องค้นหา แล้วก็พิมพ์คำว่า remove นะคะ พิมพ์คำว่า remove แบบนี้เลยนะคะ R E M O V E เลยนะคะ remove ค่ะ เสร็จปุ๊บ พอเราพิมพ์ remove เสร็จแล้วนะคะ ขึ้นมาแบบนี้นะ แล้วทุกคนก็ไปกดตรงนี้นะคะ กดตรงนี้ค่ะ กดตรงนี้นะคะ กดอันแรกตรงนี้เลย พิมพ์ว่า remove แล้วกด remove image background กดเข้าไปค่ะ แล้วเราก็มากดตรงนี้ค่ะทุกคน กดตรงนี้ค่ะ Upload image กดตรง Upload image นะคะ ไปช้าๆเนาะ ทุกคนจะได้ทำเป็น ง่ายมากค่ะทุกคน เราไปอัปโหลดรูปกันนะคะ ไปอัปโหลดรูปกันเลย ใครอยากจะเอารูปไหนก็ไปเลือกเลยนะคะทุกคน ใครอยากจะเอารูปไหนมาตัดแล้วก็ไปเลือกเลยนะ เดี๋ยวแม่เมย์ขอหารูปสักรูปหนึ่งก่อนนะคะ ใครเลือกได้มาแล้วก็กดเลยค่ะ ถ้าใครเลือกได้แล้วก็กดเลยนะคะ เดี๋ยวแม่เมย์ขอเอารูปสินค้าแล้วกันนะคะ เลือกมาได้เลยนะคะทุกคน ใครได้แล้วก็กดเสร็จสิ้นข้างบนนี้เลยได้นะคะ แม่เมย์ขอเลือกรูปตัวเองสักหนึ่งรูปนะคะ อ่า เดี๋ยวแม่เมย์ขอเลือกรูปตัวเองสักหนึ่งรูปนะคะ ยกตัวอย่างมาสักหนึ่งรูปแล้วกันนะคะ โอเค ยกตัวอย่างมาหนึ่งรูป พอเราเลื่อนรูปเสร็จปุ๊บ เราก็กดเสร็จสิ้นข้างบนตรงนี้นะคะ พอเราเลื่อนรูปแล้ว เราก็กดเสร็จสิ้นข้างบนนี้ค่ะ เลื่อนรูปปุ๊บ กดเสร็จสิ้นเลยค่ะ กดเสร็จสิ้น แล้วรูปของเราก็จะออกมา เต้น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 แบบนี้เลยค่ะทุกคน จะตัดให้เราโดยอัตโนมัติแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนไม่ต้องไปทำให้มันยุ่งยากนะคะ ง่ายมากเลยใช่ไหมคะ สามารถที่จะทำได้ทีละสิบสิบรูปเลยนะคะ พอเสร็จแบบนี้แล้ว เราก็มากดดาวน์โหลดตรงนี้นะคะ กดคำว่าดาวน์โหลดนะคะ รูปของเราก็จะไปเซฟไว้ในแกลเลอรี่หรือว่าในอัลบั้มรูปของเรา เรียบร้อยโดยอัตโนมัติเลยค่ะ กดดาวน์โหลดเลยค่ะทุกคน กดดาวน์โหลดเลยนะคะ นี่ถ้าขึ้นแบบนี้นะ ก็กดดาวน์โหลดอีกครั้งหนึ่งนะคะ บางกรณีก็ไม่ขึ้นนะคะ บางครั้งก็จะขึ้นแบบนี้มานะคะ ถ้าขึ้นแบบนี้ก็คือกดดาวน์โหลดอีกครั้งหนึ่งนะคะ กดดาวน์โหลดเลยค่ะ นี่เรียบร้อยแล้วนะคะ ไปที่แกลเลอรี่ของเราเรียบร้อยแล้ว ถ้าใครอยากจะทำอีก ยังไม่อยากออกจากหน้านี้ก็สามารถที่จะอัปโหลดรูปเพิ่มอีกได้เลยค่ะ ไปกดอัปโหลดรูปเพิ่ม กดอัปโหลดรูปเสร็จปุ๊บ แล้วก็กดดาวน์โหลดแบบนี้ค่ะ สามารถทำได้เรื่อยๆเลยค่ะ แล้วเราค่อยไปตกแต่งไปทำอย่างอื่นอีกครั้งหนึ่ง แล้วแต่เราเลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็มาสอนทุกคนทำการตัดรูปง่ายๆแบบนี้ได้เลยนะคะ อย่าลืมเอาไปใช้ไปใช้และเกิดประโยชน์ มาคอมเมนต์ให้แม่เมย์ด้วยนะ ขอบคุณนะคะทุกคน กดไลค์กดแชร์ไปแบ่งปันให้เพื่อนๆได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ